สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก็เรียบร้อยครับจบกันไปในศึก FA คัพนะฮะคู่ระหว่าง Manchester United พบกับ Liverpool ทีมเยือนนะครับ ก็แมนยูเนี่ยได้ประตูจากใครบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ แล้วก็มาเคาะประเด็นหลังเกมเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ5ประเด็นแล้วก็เรื่องของ reaction ที่น่าสนใจนะครับที่ผมแคปมานะฮะ line up ครับเกมวันนี้อย่างที่โอเล่บอกครับก็น่าจะมีการ rotation กันบางตำแหน่งนะครับไม่เยอะจนเกินไปนะครับคนที่ลงมาเนี่ยก็เป็นดีโน่นะครับลงมาเป็นตัวจริงแทนเดวิด เดคา มีดอนนี่ฟันเดอร์เบกแทนบรูโน่นะครับกรีนวูดลงมานะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็เป็นตัวจริงหมดเลยนะครับที่เป็นชุดเดิมนะฮะก็คือแม็กโทมินีป็อกบาวันบิซากาเลิฟนะฮะแม็กไวลุคชอนะครับคาวานี่ แรดฟอร์ดด้วยนะครับซึ่ง บางนักเตะอย่างเช่นบรูโน่อิลิกบายี่เนี่ยถามว่าหายไปไหน เดคาหายไปไหนนะครับโอเล่บอกว่ามันต้อง rotation ครับโปรแกรมมันเตะหนักนะฮะมันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องแปลกอยู่แล้วที่จะมีการ rotation นะครับเพราะฉะนั้น rotation ได้ก็ต้อง rotation กันไปแล้วก็ rotation ในขุมกำลังที่เหมาะสมนะ ไม่ใช่แบบว่า rotation แบบยกชุดนะครับ Liverpool เองก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเช่นเดียวกันนะครับตัวจริงบางรายก็พักไปนะครับตัวจริงบางรายก็ลงสนามไป นะครับนี่คือการจัดทัพของแมนยูในระบบ 4-2-3-1 นะครับ ซึ่งมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับประตูที่เกิดขึ้นนะครับผมแคปมานะครับก็เป็นจังหวะที่ผู้เล่นของแมนยูผิดพลาด นะครับเป็นจังหวะนี้ที่ทาง Liverpool เนี่ย จ่ายบอลนะครับทะลุช่องให้กับทาง Mohamed Salah คนจ่ายบอลเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นเฟอร์มิโน่นะครับจ่ายบอลทะลุช่องมาแบบสุดสวยซาร่าเองก็จบคมนะฮะแนวรับของแมนยูพลาดชัดเจนครับถ้าไปดูจาก ภาพช้าเนี่ยนะฮะคือเลิฟแล้วก็ชอเนี่ยนะฮะเห็นซาร่าเตรียมที่จะออกตัวแล้วนะครับแต่ว่าทั้งคู่ ก็คือเลิฟเนี่ยอาจจะมอง ทางฝั่งเฟอร์มิโน่นะครับแต่ว่าชอเนี่ยซาร่า วิ่งปาดหน้าครับแต่ทางชอออกตัวช้าครับ นะทั้งที่รู้แล้วแหละว่าซาร่าเตรียมที่จะออกตัวแต่ว่าเขาเนี่ยเหมือนกับปฏิกิริยาช้าไปแล้วก็ทำให้ทางซาร่าหลุดเข้าไปแล้วก็ยิงเข้าไป นะครับอาจจะพะวงในเรื่องของ ตัวริมเส้นฝั่งขวาที่อาโนเติมขึ้นมาหรือเปล่านะครับทางด้านขวานะฮะของทาง Liverpool เพราะว่าดูจากภาพช้าก็คือชอเขาก็พะวงอยู่ นะครับว่ามันมีตัวเติมขึ้นมาแต่ว่าจังหวะเนี่ยคือผู้บรรยายก็บอกว่ามันเป็นความผิดพลาดจริงๆนะครับผู้บรรยายของอังกฤษนะครับ ของเมืองนอกนะฮะที่ผมดูนะครับก็บอกอยู่นะครับว่าเป็นความผิดพลาดที่เช็คกันไม่ดีนะครับแล้วก็ปฏิกิริยาช้าจนเกินไปในจังหวะนี้นะครับก็จบดีด้วยนะครับจ่ายดีด้วยนะฮะ ประตูที่ 2สำหรับเกมวันนี้นะครับก็เกิดขึ้นจากจังหวะที่ป็อกบาเนี่ยไปแย่งบอลมานะครับหน้ากรอบสี่เหลี่ยมของแมนยูนะครับแล้วก็ บอลมันมาเข้าทางดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะ ฟันเดอร์เบกก็ออกบอลเร็วนะครับให้กับทางแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดก็เลี้ยงขึ้นมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายก่อนที่จะออกบอลยาวให้กรีนวูดหลังจากที่เอาบอลลงปุ๊บก็ยิงได้แบบสุดคมด้วยครับจังหวะนี้ก็ปรบมือให้เด็กคนนี้จบสกอร์ได้ดีนะครับ ก็หวังว่าจะมีการเรียกความมั่นใจได้นะฮะ ประตูที่ 3 ของเกมนี้ครับก็เกิดขึ้นจากจังหวะที่กรีนวูดแอสซิสต์ให้กับแรดฟอร์ดบ้างนะครับเป็นการจ่ายบอลทะลุช่องแบบยาวออกมานะครับ แล้วก็ยิงเข้าไปแรดฟอร์ดหลุดเข้าไปแล้วก็ยิงเข้าไปแบบสวยๆงามๆเลยนะครับในจังหวะนี้นะฮะตามภาพนะครับ แล้วก็ประตูที่ 4 ที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้ครับก็มาจากความผิดพลาดที่ง่ายของแมนยูอีกแล้วนะครับก็เป็นการออกบอลแบบจากเส้นประตูนี่แหละนะครับออกบอลมานะฮะ แล้วก็เหมือนกับคาวานี่เนี่ยก็พยายามออกบอลเร็วตรงกลางแต่ว่าไปติดผู้เล่นของ Liverpool ผู้เล่นของ Liverpool ตัดบอลได้ก็เอาบอลเข้ามาแล้วก็มาจบที่ Mohamed Salah นี่แหละยิงเข้าไป นะครับเป็นประตูที่ 4 ของเกมนี้นะฮะ แล้วก็ประตูสุดท้ายนะครับประตูที่ 5 นะครับบรูโน่ยิงฟรีคิกยิงลูกนิ่งเข้าไปนะครับก็จบเกมนะครับประมาณนี้นี่คือ 5 ประตูที่เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่ายิงกันมันนะ 5 ประตูเกิดขึ้นในเกมวันนี้นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับนี่คือสกอร์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คนทำประตูนะครับในเกมวันนี้นะ แล้วก็เรามากันที่ 5 ประเด็นหลังเกมนะครับก็มากันที่เรื่องแรกก็คือเมสันกรีนวูดครับเมสันกรีนวูดในเกมวันนี้นะครับทั้งแอสซิสต์ทั้งยิงประตูได้ด้วยนะครับอาจจะมีบางช่วงที่หายไปก็จริงนะฮะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญทำให้ทีมเนี่ยชนะไปได้ด้วยนะครับก็เป็นคนเบิกสกอร์แหละแล้วก็มีส่วนร่วม กับเรื่องของการทำประตูนะครับก็ต้องให้เครดิตกันไปในประเด็นเรื่องแรกคือดาวรุ่งรายนี้หลังจากที่มีเรื่องราวดราม่ามาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์เนี่ยนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะผลงานก็ขึ้นขึ้นลงๆนะครับแล้วก็หายไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับตอนนี้ได้รับโอกาสได้รับความไว้วางใจจากโอเล่ให้ลงทำหน้าที่เป็นตัวจริงทางกราบขวาในเกม FA คัพที่ถือว่าเป็นเกมใหญ่ด้วยนะพบกับ Liverpool แล้วก็เจ้าตัวทำประตูได้ก็หวังว่าจะมีการเรียกความมั่นใจได้ด้วยนะครับก็ถือว่า ภาพรวมเนี่ยสอบผ่านอยู่นะครับอาจจะไม่ได้ perfect 100% ถ้าจัดเรตติ้งออกมาอาจจะไม่ใช่ 100% แต่คือก็ถือว่าในระดับเกินครึ่งนะครับสำหรับเมสันกรีนวูด สำหรับประเด็นที่2นะครับก็คือในส่วนของมาคาร์แรชฟอร์ดก็เป็นอีกหนึ่งคนที่วันนี้มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะนะจริงๆเนี่ยผมมี reaction หลังเกมด้วยที่ผมแคปมาทันเดี๋ยวเรามาเคาะกันเพิ่มเติมแต่ว่า 5 ประเด็นหลังเกมเนี่ย หนึ่งในนักเตะที่ต้องพูดถึงก็คือมาคาแรชฟอร์ดนี่แหละนะครับทั้งในเรื่องของการแอสซิสต์ นะครับจ่ายบอลแล้วก็ในเรื่องของการทำลายแนวรับของทาง Liverpool ได้หลายต่อหลายครั้งรวมทั้งทำประตูได้ด้วยก็ต้องยกเครดิตให้นักเตะรายนี้ในเกมวันนี้ครับวันไหนเข้าฝักก็เล่นดีวันไหนออกทะเลก็ใช่ไหมครับการตัดสินใจแย่ไปเลยหรือว่าเรื่องของการยิงก็ไม่คมไปเลยนะครับแต่ว่านัดนี้เขาสอบผ่านก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ประเด็นที่3ครับก็คือนัดนี้พิสูจน์ได้เห็นอีกครั้งครับว่าเรื่องของบรูโน่เนี่ยพักไม่ได้จริงๆครับ มันแตกต่างมากเลยพูดง่ายๆครับประเด็นที่3เนี่ยตอนที่มีบรูโน่กับไม่มีบรูโน่ครับพอมีบรูโน่เข้ามาเนี่ยเห็นไหมครับเรื่องของการไหลลื่นในตำแหน่งกองกลางในเรื่องของเกมรุกเนี่ยมันมีให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญเลยนะฮะผมพูดสั้นๆง่ายๆก็ประมาณนี้ให้เปรียบกันดูเอาเองแบบง่ายๆครับตอนที่ไม่มีกับตอนที่มีในเกมที่เราเพิ่งพบกับ Liverpool นี่แหละนะครับแล้วก็ประเด็นที่4ครับก็คือในเรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงก็เป็นการทำตามแฟนผีหลายๆคนนะครับที่มีการเรียกร้องให้ดอนนี่ฟันเดอร์เบคเนี่ยได้รับโอกาสได้แล้วนะครับซึ่งเกมวันนี้ก็ อย่างที่เราเห็นนั่นแหละนะครับว่าภาพรวมเนี่ยการมีส่วนร่วมกับเกมเนี่ยมันก็ยังน้อยเกินไปนะครับแต่ว่าก็ยังมีจังหวะสำคัญที่ผมไปแคปมาเดี๋ยวผมมาเพิ่มเติมกัน นะครับดอนนี่ฟันเดอร์เบคภาพรวมก็ต้องปรับปรุงเรื่องของการมีส่วนร่วมกับเกมรวมถึงในเรื่องของการปรับตัวด้วยนั่นแหละนะฮะนี่คือปัจจัยหลักเลยครับเรื่องของการปรับตัวเข้ากับแท็กติกเข้ากับเพื่อนร่วมทีมนะครับนี่คือสิ่งที่เรามาพูดถึงกันเกี่ยวกับดอนนี่ฟันเดอร์เบคประเด็นที่4นะครับไม่ใช่ว่าเขาเล่นแย่นะเกมวันนี้ถ้าเจาะลึกจริงๆมานั่งดูจริงๆเขามีส่วนร่วมอยู่นะครับในจังหวะออกบอลเร็วให้กับแรดฟอร์ดหรือว่าจังหวะทำชิ่ง ที่จ่ายให้กับทางลุคชอเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีจังหวะไหนบ้างนะครับ ส่วนประเด็นที่5ครับก็คือแนวรับครับวันนี้ เกมที่พบกับ Liverpool ในศึก FA คัพนะฮะถ้าพูดถึงแนวรับ ชุดนี้เมื่อเปรียบเทียบกับผลงานในลีกที่เพิ่งพบกับ Liverpool เนี่ยนะครับเลกแรกเนี่ยนะฮะมันแตกต่างกันหน่อยซึ่งแนวรับในศึก FA คัพนัดนี้เนี่ยนะครับก็มีความผิดพลาดชัดเจนอยู่บ้างนะครับบางจังหวะสกัดไม่เคลียร์ด้วยนะครับแต่ภาพรวมก็ไม่ได้ย่ำแย่ถึงขั้นขีดสุดครับหลายๆจังหวะเขาก็ช่วยกันได้ดีเหมือนกันนะครับในเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศเนี่ยวันนี้เราเก็บตกได้หลายต่อหลายครั้งนะครับโอเคครับภาพรวมก็ถือว่าเสมอตัวแล้วกันนะครับผมก็ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ย่ำแย่นะครับในเรื่องของแนวรับนะฮะก็ช่วยกันได้ดีอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีความผิดพลาดก็ตามในเกมวันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูจังหวะสำคัญหลังเกมนะครับมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับที่ผมแคปทันนะซึ่งมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับเอาจังหวะที่ผมแคปทันแล้วกันนะครับที่เอามาฝากกัน จังหวะนี้ครับเป็นจังหวะที่กรีนวูดในช่วงครึ่งแรกเนี่ยนะฮะเห็นแบบเน้นๆก็คือ2จังหวะนะครับที่ไม่จ่ายให้เพื่อนครับมีเรื่องของการตัดสินใจที่ไม่ค่อยโอเคสำหรับแนวรุกของเราเราทราบกันดีอยู่แล้วทั้งมาซิยาวทั้งแรดฟอร์ดแล้วก็กรีนวูดเนี่ย การตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่ซึ่งมันก็เป็นที่มาของคำว่าจังหวะนรกอ่ะนะครับอย่างเช่นแรดฟอร์ดจังหวะนรกทำนองนั้นน่ะที่ตามโซเชียลเขาพูดกันนะครับซึ่งจังหวะเนี้ยกรีนวูดไม่จ่ายเข้าตรงกลางนะครับทั้งที่มันมีช่องอยู่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับแรดฟอร์ดเอเดนสันคาวานี่เนี่ยโอ้โหหัวเสียวันเต็มเลยครับว่าทำไมไม่จ่ายเข้าตรงกลางคาวานี่เนี่ยชี้เลยครับว่าทำไมไม่จ่ายเข้าตรงกลาง นะครับก็เป็นการตัดสินใจที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ในจังหวะนี้ของทางกรีนวูดรวมทั้งภาพนี้ด้วยภาพนี้อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่อยู่ในกรอบแล้วมันก็คือมันจะจ่อแล้วมันบีบให้ต้องยิงอัดเข้าไปนะฮะแต่ว่าจังหวะนี้ถ้าเกิดพลิกตัวนะครับแล้วก็มองในตำแหน่งที่แม็กโทมิเนียยืนอยู่หรือว่าหาช่องว่างปาดเข้าตรงกลางเนี่ยนะฮะมันก็พอได้อยู่ซึ่งจังหวะนี้มันแตกต่างจากจังหวะแรกหน่อยจังหวะแรกเนี่ยอาจจะหนักแต่ว่าจังหวะที่2เนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่คือคาวานี่เองก็ แบบหัวเสียเหมือนกันในจังหวะนี้นะครับที่ตัดสินใจยิงทำไมทำนองนั้นนะครับ แล้วก็ภาพที่3ครับจะได้เห็นว่า เกมนี้เรามีจังหวะโมงจ่อๆเนี่ยนะครับเท่าที่ผมจำได้เนี่ยประมาณ2ครั้งนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะฮะแต่ว่าผมจำได้แบบเน้นๆเนี่ย2ครั้งนะครับซึ่งเสียดายนะถ้าเป็นยุคก่อนถ้าเป็นยุคของวีดิสนะฮะริโอเฟนานเนี่ยโอ้โหจังหวะโมงโขกแบบเน้นๆแบบนี้มันต้องเป็นประตูแล้วฮะมันต้องเข้ากรอบเป็นอย่างน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่เราโมงออกนอกกรอบหรือว่าข้ามคานซะเยอะเลยครับ ซึ่งมันไม่ใช่เกมเดียวครับมันมีหลายเกมแล้วนะครับที่ผมเคยพูดถึงประเด็นเรื่องนี้ไป นะครับเราน่าจะไปแก้ไขจุดนี้หน่อยเรื่องของการเวลาเราได้ลูกเตะมุมลูกนิ่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีโอกาสมงอย่างไรให้มันเฉียบคมกว่านี้นะครับ แล้วก็ภาพที่4เนี่ยเราจะได้เห็นว่าทาง Liverpool เนี่ยพยายามที่จะจ่ายบอลทะลุช่องในจังหวะนี้นะครับซึ่งจ่ายได้ด้วยนะครับแล้วก็มันมีอีกหลายครั้งที่ Liverpool เนี่ยพยายามที่จะจ่ายในจังหวะแบบนี้อย่างเช่นจังหวะของ Mohamed Salah ประตูแรกอ่ะก็จ่ายแบบในทำนองแบบนี้แหละทะลุช่องเข้าไปแล้วก็เราจะได้เห็นว่าผู้เล่นของแมนยูเนี่ยไม่ได้มีการบีบช่องให้ทางผู้เล่นของทาง Liverpool เนี่ยจ่ายบอลออกบอลในจังหวะช่องแคบช่องนั้นเลยนะครับก็ทำให้ จังหวะนี้นะครับทำให้ Liverpool เนี่ยก็เกือบได้ลุ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ภาพที่5ภาพนี้ครับเป็นจังหวะขึ้นเกมสวยๆของทางแรดฟอร์ดอีกครั้งครับก่อนที่จะปาดให้กับเมสันกรีนวูด แล้วก็ตบเข้าตรงกลางก่อนที่ป็อกบาเนี่ยจะยิงครับแต่ว่ายิงออกไปซึ่งวันนัดนี้ทางแรดฟอร์ดก็เล่นได้แบบโดดเด่นอยู่อย่างที่ผมว่ากันไปนะครับ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งครับนี่ที่ผมบอกครับที่เป็นจังหวะของดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะที่แบบมีส่วนร่วมเรื่องของการออกบอลนะครับให้กับทางลุคชอที่เติมขึ้นมาจากด้านซ้ายนะครับก่อนที่จะตบเข้ามาแล้วก็แมนยูมีลุ้นด้วยนะครับซึ่งจังหวะนี้สวยๆนะครับทางดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยจะถนัดสไตล์การเล่นแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่บอกกันไปย้ำกันมาตลอดครับคือ โอเล่ต้องหาวิธีใช้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกให้ได้ นะครับเหมือนตอนนี้ยังหาจุดสำคัญหรือว่าตำแหน่งสำคัญของดอนนี่ฟานเดอร์เบกตำแหน่งที่ถนัดคู่มือการใช้งานของดอนนี่ฟานเดอร์เบกไม่ได้ก็เลยทำให้ดูที่จะเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับแล้วก็ภาพที่7ครับก็คือเป็นภาพแบบเล่นง่ายๆของทางคาวานี่นะครับคาวานี่เนี่ยได้รับบอลนะครับจาก ตรงกลางนะครับแล้วก็กรีนวูดเติมเข้ามาด้านซ้ายครับคาวานี่ก็แค่ มีการไขว้ให้กับกรีนวูดแล้วก็เคลื่อนที่ไปนะครับนี่คือจุดเด่นของทางคาวานี่เลยครับจ่ายบอลง่ายออกบอลง่ายแล้วก็เคลื่อนที่ไปจุดตำแหน่งสำคัญนะครับเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับนะ แล้วก็จังหวะนี้นะครับ ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งนะครับที่ผมบอกไหมครับว่าเกมนี้ทาง Liverpool พยายามจ่ายทะลุช่องบ่อยครั้ง นะครับแล้วก็จังหวะนี้จริงๆซาร่าหลุดเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่ายิงไม่เข้า นะครับก็เกือบไปเหมือนกันนะในจังหวะนี้นะครับเนี่ยนะก็นี่คือสิ่งที่ Liverpool พยายามทำใส่เรา นะครับแล้วก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงครับก็คือแรดฟอร์ดนี่แหละนะครับแรดฟอร์ดมีอาการบาดเจ็บ นะครับก็ถึงกับที่ต้องเดินเข้าห้องแต่งตัวไปเลยนะครับแล้วก็จังหวะนี้ครับที่ผมแคปมาทันครับก็คือจังหวะช่วงท้ายเกมละนาทีที่ 88 นะครับเป็นจังหวะที่บรูโน่เนี่ยโยนบอลสวยๆครับไปให้กับทางคาวานี่นะครับที่เคลื่อนที่ได้ดีแล้วก็มาตามนัดนะฮะโมงไปแต่ว่าบอลมันไปชนเสาครับอย่างน่าเสียดายเลยนะฮะนี่ครับคาวานี่วิ่งสอดขึ้นมาจากด้านหลังครับบรูโน่ก็หยอดตามนัดเลยนะครับเคลื่อนที่ได้ดีมากครับสำหรับคาวานี่นะครับแล้วก็นี่ครับปิดท้ายกันนะครับก็เป็นภาพจังหวะที่กรีนวูดเนี่ยกำลังยิงนะครับ BBC เนี่ยเขาก็ไปแคปภาพมาคือแฟนบอลนั่นแหละไปแคปภาพจาก BBC มานะครับก็เป็นจังหวะที่กรีนวูดกำลังยิงแล้วก็ทางโรเบิร์ตสันเนี่ยเหมือนกับตะโกนข่มขวัญกรีนวูดให้ตกใจนะครับในจังหวะการยิงนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่เกิดผลแหละกรีนวูดก็ไม่คล้อยตามไม่ตกใจไม่รู้สึกกดดันนะครับก็ยิงเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ